Asia Powerball แจกใหญ่ หวยรายวัน หวยไทยลุ้นล้านได้ทุกงวด ปรับรูปแบบโฉมใหม่แทงง่ายใช้งานคล่อง แทงได้เราจ่ายสูงสุดบาทละ เก้าร้อย พิเศษขั้นสุดแทงหวย สาม ตัวต่อ หนึ่งบิลรวม หนึ่งร้อย บาท แทงหวย สอง ตัวและเลขวิ่ง หนึ่ง บิลรวม สองร้อย บาท รับฟรีตั๋วลุ้นแจ็คพอตมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นรวย สอง ต่อกับรางวัลมินิแจ็คพอตอีกมากมาย
และหมายเลข Powerball สำหรับคืนนี้ ห้า
ซื้อหวยกับ Asia Powerball แทงง่ายจ่ายเต็มไม่มีอั้น
มูลค่ารางวัลแจ็คพอตในคืนนี้คือ เริ่มจับรางวัลกันเลย และลูกแรกคือ
หนึ่ง
ลูกที่สอง
หก
ลูกที่สาม
หก
ลูกที่สี่
หก
ลูกที่ห้า
สาม
ลูกที่หก
หก
และหมายเลข Powerball สำหรับคืนนี้คือ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ หมายเลข Powerball ได้แก่
หก
อยากรู้ว่าคุณชนะรางวัลหรือเปล่า สามารถดูผลรางวัลได้ที่แอป Asia Powerball และทางเว็บไซต์ของเรา